Funny dog scratching his back and barking. <laughs> So funny. Almost every day he did that. Look. <laughs> มันเป็นหมาตัวเดียวที่เหลืออยู่หน้าเซเว่นนะ นอกนั้นไม่รู้ไปไหนหมดอ่ะ เอาไปทำลูกชิ้นหมดละมั้ง เหลือตัวนี้ตัวเดียว วินมอเตอร์ไซค์เขาชอบเอาข้าวให้กิน ดู เกาหลัง เกาหลัง เฮ้ยเราว่ามันตลกอ่ะ เพราะมันฉลาด แต่ที่แปลกคือ จะเกาก็เกาไปเห่าทำไม เห่าทำไม สร้างอาณาจักร สร้างอาณาเขตเหรอ ฮะ หรือว่ามันฟิน เอ้ยน่ะ เอาไปเซเว่นต่อ ไปเซเว่นต่อ โอเค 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 บ๊ายบาย กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ ในร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เข้าร้านก๋วยเตี๋ยว